มีคนทักออมมานะคะว่าเฮ้ยใช้อะไรทำไมหน้าใสขึ้นนะคะ สวัสดีค่ะ ชื่อออมนะคะ เป็น reception ของบริษัทเอทีนะคะ เรียกได้ว่าเป็นด่านแรกเลยนะคะ ที่จะต้องต้อนรับลูกค้านะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ ออมอะค่ะทดลองใช้เซรั่มของ counter brand อื่น แล้วออมรู้สึกว่าราคาของเขาเนี่ยค่อนข้างแรงเกินไปนะคะ จนกระทั่งนะคะ ออมได้เข้ามาที่บริษัทเอทีนะคะ มาสมัครงานที่นี่ แล้ว CEO น้ำแข็งของเรานะคะ ก็ให้ออมได้ลองใช้ตัว whitening ตัวนี้นะคะ แล้วออมรู้สึกว่าหน้าของเราอะค่ะ ชัดมากๆเลยเวลาผ่านไปแค่ 2 สัปดาห์เองนะคะ ก็รู้สึกว่าดีขึ้นแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมีคนทักออมมานะคะ ว่าเฮ้ยใช้อะไรทำไมหน้าใสขึ้นนะคะ ออมก็เลยรู้สึกว่ามันเห็นผลจริง ๆ มันใช้ดีจริง ๆ และที่สำคัญนะคะ ราคาจับต้องได้ค่ะ แล้วออมก็แนะนำนะคะ พี่ๆท่านไหนนะคะ ที่มีอายุมากกว่า 30 ปีนะคะ ให้ใช้ตัว anti aging ควบคู่ไปกับตัว whitening นะคะ 2 ตัวนี้เนี่ยใช้แล้วก็จะเห็นผลแน่นอนค่ะ ส่วนตัวออมเองนะคะ ก็ยืนยันที่จะใช้ต่อไปเรื่อยๆค่ะ